ยังซีนพี่จัน
เออ
ก็เข้าเรื่องพี่จันเลยเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นจะได้ไม่รอนาน
อืม คุณจันครับคุณจันต้องเลื่อนทั้งตั๋วเครื่องบินต้องเลื่อนท้องไปด้วยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ก็ที่ผ่านมาพยแบบพยายามแล้วค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเรากดดันตัวเองเนอะเพราะว่าแบบมีคนบอกว่าถ้าเราเกิดปีจอมีลูกปีเถาะจะดีใช่ไหมก็พยายามแล้วแต่มันไม่สำเร็จ ก็รู้สึกว่าเออเราเครียดเกินไปหรือเปล่า ก็เลย คุยกับแฟนว่าเออเดี๋ยวเราปล่อยธรรมชาติละกัน ก็รู้สึกว่าเออค่อยรีแลกซ์ขึ้น
คำว่าไม่สำเร็จนี่คือไปถึงขั้นไหนแล้วครับพี่การ
แต่ว่าไปฝากไข่เตรียมเก็บไว้เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเราอาจจะแบบกดดันตัวเองมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เหมือนว่ามีแววว่าติดแล้วก็หลุดไป
มันยังไม่ติดไง <laughs> มันยังไม่ติดอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเออ คุยกันว่าเอองั้นเดี๋ยวเราลองธรรมชาติดีกว่า ใช่
ใช่
สองปีที่ผ่านมาคือมีปัญหาเรื่องหัวเข่าที่ไปผ่าตัดเข่ามาด้วย ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันยังแบบขึ้นลงบันไดไม่ปกติ แต่ตอนนี้ก็คือโอเคแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเออกลับมาทำงานได้
ที่ไม่ได้เกี่ยวว่าเพราะว่าความเครียดหรือว่าสุขภาพมันไม่ไม่สมบูรณ์หรือว่ายังไง
สุขภาพสมบูรณ์ดีแต่บางทีเราอาจจะเครียดโดยที่ไม่รู้ตัว
อืม
เราอาจจะกดดันโดยไม่รู้ตัว ใช่
จริงๆเรามีไปปรึกษาหมอไหมก็เกี่ยวกับเรื่องความเครียดของเราที่มันแบบต้องไปเอาออกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็มีนะ เพราะว่าที่ผ่านมามันแบบมีเรื่องมีราวใช่ไหมก็แบบมีไปหายอมรับก็ก็ไปหาจิตแพทย์อะใช่เพราะว่ารู้สึกเราทำไมเราต้องมาเจอเรื่องอะไรที่ที่เราไม่เคยเจอมันไม่ใช่เรื่องจริง
หนัก
แล้วทำไมเราต้องมาตอบคำถามแล้ว นักข่าวก็เชื่อด้วยทำไมเราต้องแบบ ไปออกรายการอะไรที่เราคนอย่างเราต้องไปออกเหรอเราทำอาชีพสุจริตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างกดดันหลายอย่าง เคยรู้สึกเหมือนแบบว่าเออไม่อยากไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วทำไมต้องมาคอยตอบคำถามในเรื่องไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ที่ไม่อยากอยู่หมายถึงว่าไม่อยากทำงาน
ไม่อยากทำงานแล้ว
ลาวงการอะไร
ใช่เป็นถึงขนาดนั้นเลย
คือไม่อยากมีเป็นคนมีชื่อเสียงแล้ว
ไม่อยากแล้วตอนช่วงที่มีข่าวเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงทำไมเราต้องแบบมาตอบอะไรอย่างเงี้ย
จริงเราต้องไปหาคุณหมอบ่อยไหมอาจารย์เพราะช่วงนั้นจันโดนเยอะมากเลย
เออ
ไปทุกเดือนค่ะ
อืม
ใช่ไปทุกเดือนช่วงนั้น
ย้อนกลับ ย้อนกลับไปวันที่ตัดสินใจที่ต้องไปหาหมอเราถามตัวเองไหมว่าเราต้องมาถึงขั้นนี้แล้วเหรอเพราะว่าบางคน
เพราะแต่นอนไม่หลับไงเหมือนตอนหลับก็จะแบบคิดว่าทำไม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 ตลอดทำไมต้องมาตอบคำถามทำไมอย่างพี่ๆนักข่าวที่สนิทกันบางคนโทรมาแต่จันไม่อยากพูดซ้ำหลายรอบก็ไม่ได้รับก็กลายเป็นแบบเสียมารยาทแล้ว ก็รู้สึกว่าเออไม่ได้ไม่ได้อยากเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่อยากจะพูดซ้ำหลายรอบในเรื่องที่มันไม่จริงเหมือนยิ่งพูดก็ยิ่งต่อความยาวสาวความยืดอะไรเงี้ยก็ตอนนี้พอ พบพอได้ว่าก็ปล่อยให้เป็นไปในเรื่องของคดีความชั้นศาลไปแล้วกัน
แสดงว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเองเลย
มันก็เครียดเปล่าผู้หญิงคนนึงจะแต่งงานกำลังจะใช้ชีวิตมีความสุขแต่ว่ากลับมาโดนข่าวว่าเป็นเมียน้อยคนอื่นอะ ทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องจริงอะแล้วสังคมก็เชื่อด้วย
อืม
สังคมส่วนใหญ่เชื่อในในโลกออนไลน์ส่วนใหญ่ก็ วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องมาพูดถึงเราแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงด้วยแล้วก็ ก็โดนหลอกกันทั้งวงการอย่างที่รู้พี่นักข่าวก็แบบ
อืม
พี่ๆนักข่าวก็บางคนก็ไม่รู้ก็
อืม
เชื่อก็มีอะไรอย่างเงี้ยจันก็รู้สึกว่าเออตอนนั้นจันแบบไม่ไหว
อืมจริงๆตอนที่เราออกจากวงการคุณเคเขาว่ายังไงบ้าง
จริงๆจันไม่ได้อยากจะออกจากวงการแต่เหมือนแบบว่าอยากพักยังไม่อยากเจอใครไม่อยากไปไหนเพราะยังไม่อยากตอบคำถามใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในเรื่องที่มันมันไม่จริงไม่อยากอย่างที่บอกว่าไม่อยากพูดซ้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะประกอบกับมีช่วงโควิดด้วยแล้วก็สุขภาพหัวเข่าด้วยใช่ก็เลยเหมือนกับได้พักไป
เออ
จนตอนนี้เข่ากลับมาปกติดีแล้วสุขภาพใจก็โอเค
กระบวนการการรักษาของคุณหมอเขาเป็นยังไงบ้างให้กินยาหรือว่าเขาแค่นั่งระบายให้ฟัง
ก็คือระบายให้ฟังแล้วคุณหมอก็บอกว่าเออ เหมือนคุยกับเราให้เรา ให้เราเล่าว่าเรารู้สึกยังไงบ้างเจออะไรทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนั้นคุณหมอก็ช่วยปรับความคิดเราแรกๆก็มีทานยาเหมือนยาคลายเครียดยาให้แบบเราไม่ต้องคิดเยอะหลังๆตอนนี้ก็พอจะมีน้องที่ผ่านมาก็หยุดยาค่ะใช่ก็ไม่ได้ทานแล้ว
อืมแต่ไม่ถึงแต่ไม่ถึงขั้นซึมเศร้าใช่ไหม
ไม่ถึงขั้นซึมเศร้าเพราะวิตกกังวล
อ่า
ค่ะคุณสามีว่าไงบ้างว่าเฮ้ยมันจะแต่งงานแล้วเรา
อ่า
ต้องไปหาคุณหมอด้วยเลย
ก็ก็มันก็ต้องไปอะเพราะว่าตอนนั้น จันก็ค่อนข้างเครียดไงอย่างที่รู้เพราะว่า มันเหมือนแบบไม่เราไม่เคยคิดว่าเราจะมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยในเป็นเรื่อง
เขาไปด้วยไหม
คือถ้ามันเป็นเรื่องจริงหรือมีมูลความจริงอะจันจะไม่ไม่ว่าเลยแต่นี่คือมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วเราก็มาตอบแล้วผู้หญิงเราการที่ว่าเราไปเป็นเมียน้อยใครหรืออะไรเงี้ยมันเป็นแบบเรื่องใหญ่นะ อืม
อย่างคุณสามีเนี่ยก็คือแบบถึงขั้นขั้นเดียวกับเราไหมคะหรือว่าเขา
ไม่ค่ะไม่เราเราค่อนข้างที่จะเทียบเพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ข้างหน้าสื่อเราต้องเป็นคนตอบไง
อืม
อืมคุณหมอได้บอกไหมครับว่าสิ่งที่เราเจอเผชิญข่าวมามันทำให้เราเครียดสะสมแล้วพอมันเป็นตอนนั้นมันก็เลยเป็นเอฟเฟกต์ที่ตามมาอย่างเงี้ยมันเกี่ยวไหมบางที
ใช่ ไม่นี่คือหายดีแล้วดีขึ้นแล้วค่ะอันนี้หมายถึงว่าช่วงแรกๆเมื่อเมื่อปีก่อนตอนที่แบบมีเรื่องใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอืม
ตอนนี้ก็คือสุขภาพจิตดีหมดแข็งแรงหมดก็คือปล่อยเป็นธรรมชาติ
ใช่ ตอนนี้ก็คือปกติ
ก็คือ เคมีในสมองโอเคแล้ว
ใช่ก็คือเรียกได้ว่าเวลาจะช่วยแบบ
อืม
เยียวยาอะไรอย่างเงี้ยพอเราตัดสินใจว่าเออโอเคเราทำอะไรไม่ได้แล้วมันต้องแบบปล่อยผ่านก็ปล่อยให้เป็นเรื่องราวของในชั้นศาลให้พี่นิด้าจัดการ
อืมแล้วตอนนี้ไปถึงไหนแล้วพี่ขอคดีนิดนึง
ก็เรื่องราวก็อยู่ในชั้นศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความคืบหน้าอยู่เรื่อยๆอยากรู้อะไรตอนนี้ส่งถามพี่นิด้าได้เพราะจันแบบไม่อยากพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะส่งผลอะไรในในในชั้นศาลหรือเปล่าแต่คดีก็ยังเดินหน้าอยู่
อันนั้นในกระบวนการมีลูกของเราถ้าถ้าจะต้องแบบว่าแบบว่าอ่ะตอนนี้มันมีเทคโนโลยีอย่างเงี้ยไปฉีดนู่นเราทำมาถ้ามันจะต้องถึงเวลานั้นจริง
ก็จันมีไปฝากไข่มีผสมเอาไว้แล้วเพียงแต่ว่าจันอยากลองวิธีธรรมชาติก่อนแค่
ๆอ๋อ
ได้ได้ได้เยอะไหมครับ
นั้นเอง
เพราะว่าเราไปฝากก่อนหน้านี้ใช่ไหมตอนที่ช่วงเราเครียดด้วยมันได้เยอะไหม
ใช่ ใช่ค่ะดันไปฝากตอนช่วงเครียดด้วยก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออเพราะว่ามันหลายคนก็หลุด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 
เออหลาย
ใช
หลายคน
คนถามว่าไข่แข็งไหมหมายถึงว่าแข็งแรง
่ ดีค่ะ <laughs> ดี
ใช่ไหมได้
ใช่ค่ะ
ดีค่ะดีสุขภาพดีค่ะปกติดีอะไรอย่างเงี้ย
โทษทีค่ะ เออ
แต่ว่าเราก็ต้องพักก็เรียกว่าต้องเป็นปีหน้าใช่ไหมปลายปลายปีเลยใช่ป่ะ
ใช่ ก็ตอนนี้ก็ต้องถ่ายละครก่อนทำให้ทำให้เต็มที่ก่อนเนาะใช่
แสดงว่ากระบวนการกระบวนการการผลิตก็ยังไม่เริ่ม
ไม่ท้องแล้วตอนนี้
กระบวนการการผลิตช่วงนี้ชะลอไว้ก่อน
เออ
คุณสามีโอเคไหมครับให้ให้เราชะลอ
สามีโอเคค่ะสามีโอเค
เห็นบอกว่าเขาไม่อยากให้เรามาทำงานเท่าไหร่นะ
อืมดีครับ
คือด้วยความที่เขากลัวว่าบทของจันปกติที่ได้รับมันจะแบบว่าค่อนข้างที่จะเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อควรจะส่งผลกับเรา
ใช่
ใสๆไม่มีแล้วใช่ไหม
ใช่กลัวจะส่งผล
ใส
ใสๆนี่คือไม่มีใครติดต่อมาเลยค่ะใสๆติดต่อได้นะคะพิธีกรพิธีกรรับได้นะคะทำได้ละครตลกก็เล่นได้เคยผ่านมาก่อน
จริงๆเรื่องของการมีน้องอ่ะมันต้องเป็นปีนี้ใช่ไหมครับพี่จันหรือยังไง
เลิกของการมีน้องคือต้องคลอดปีหน้าค่ะในเดือนมีนาใช่
อ๋อในเดือนมีนา
ถึงจะ
ๆก็คือปิด
แต่ตอนนี้
ดี
กล้องพอดีก็คลอดไม่ได้
ไม่ทันแล้ว <laughs>
อุ้มท้องเป็นผีไม่ไหวนะ
จริงๆมันซีเรียสแค่ไหนกับเลิกที่จะต้องคลอด
ก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วแต่ก่อนหน้านี้อาจจะซีเรียสไงอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าเราแบบก็อยากรีบมีอ่ะถ้ามีปีปีเถาะก็ดีกว่าคนปีจออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือถ้าเขาอยากจะมาเขาก็มาใช่ไม่อยากกดดัน
แต่ไม่ดูเลิกใช่ไหมจะไม่ดูฤกษ์อีกต่อไปป่ะครับ
ไม่ดูแล้ว
โอเค
ใช่
ก็ดี โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแค่นี้เหรอ
นี่เดี๋ยวคุณจันสัมภาษณ์คุณต่ายอีกเขาจะถามเรื่องอาถรรพ์
อ๋อโอเค
อุ้ยทำไมรับอ่ะจะ
ทำไม แป๊บเดียวได้ไหมคนดี
ไม่รับ
พี่จันแล้วใส่ส้นสูงอย่างเงี้ยมันยังเออยังยังยังมีเอฟเฟกต์อยู่ไหม
ปวดหัวเข่าไง